ทิ้งวงการโกนผมบวช อดีตนางเอกดัง แก้วกวินนา ละทางโลก หลายคนคงจำกันได้สำหรับแก้วกวินนา สุวรรณประทีป นักแสดงสุดฮอตเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ที่โด่งดังจากผลงานการแสดงหลายต่อหลายเรื่อง อาทิเช่น อรุณสวัสดิ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรื่องเจ้านาง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้วกวินนาอัปเดตภาพอดีตนางเอกดัง จากเจ้านางเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ได้ประกบคู่กับอัษฎาวุธ เหลืองสุนทร และจักรกิจอมรัตน์ ซึ่งความโด่งดังของเธอในยุคนั้นเทียบเท่ากับอ้ำพัชราภา ในยุคนี้เลยก็ว่าได้ ที่มีผลงานการแสดงมากมายหลายเรื่อง อาทิ อรุณสวัสดิ์ เจ้านางในบทเจ้านางละอองคำ แม่ครัวคนใหม่ ซอสามสาย สุดแต่ใจจะไขว่คว้า สามหนุ่มเนื้อทอง เป็นต้น ล่าสุดแก้วกวินนาก็ตัดสินใจบวชชีที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก โดยก่อนหน้านี้ผันไปทำธุรกิจความงามและจิวเวลรี่ ซึ่งธุรกิจก็ประสบความสำเร็จดี ระหว่างนั้นตนก็หันมาศึกษาธรรมะ โดยอายุมากขึ้นก็ต้องการความสงบ จึงไปบวชชี และก็รู้สึกจิตใจสงบมาก ก็เลยตัดสินใจบวชมาสักระยะหนึ่ง โดยมักเห็นภาพไปทำบุญอยู่บ่อยๆ โดยมีภาพให้พ่อแม่ปลงผมเจ้าตัว ตัดสินใจโกนหัวบวชชี และไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่พิษณุโลก ธุรกิจก็ไปด้วยดีนะ ก็อยู่คนเดียวทุกวันนี้ไม่ได้แต่งงานอะไร แล้วคิดว่าชีวิตเราก็น่าจะเป็นแบบนี้ พอดีรู้จักเพื่อนคนหนึ่ง เขาชวนว่าจะไปนั่งสมาธิก็สนใจ พอไปทำสมาธิก็เลยรู้สึกว่าสงบมาก